สวัสดีครับนักเรียน พบกับคุณครูอารมณ์ช่วยเรืองอีกแล้วนะครับ ในการสอนออนไลน์ ด้วยคลิปวิดีโอการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับสำหรับวันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง หน้าที่ชาวพุทธ ตอนที่หนึ่ง การเรียนรู้และปฏิบัติตนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง พระพุทธศาสนา โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้คือ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหน้าที่ชาวพุทธ และปฏิบัติตนเป็นชาวพุทธที่ดีได้นะครับ เพื่อให้การเรียนรู้ของนักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ครูขอแนะนำให้นักเรียนได้ปฏิบัติขั้นตอนในการเรียนรู้ ซึ่งมีอยู่สี่ขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่ง ชมคลิปการสอนตั้งแต่ต้นจนจบ สอง เตรียมอุปกรณ์สำหรับทำใบงานหรือทำการบ้าน สาม ปฏิบัติทำใบงานหรือการบ้านจนเสร็จ แล้วเก็บไว้เตรียมส่งกับคุณครูในวันที่โรงเรียนเปิดภาคเรียนปกตินะครับ และ สี่ ศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือเรียนหรือแหล่งความรู้อื่นเพื่อให้นักเรียนมีความรู้เรื่องนี้อย่างกว้างขวางมากขึ้นนะครับ คุณครูขอให้นักเรียนเรียนรู้ด้วยการชมคลิปนี้อย่างมีความสุขนะครับ หวังว่าคงพร้อมที่จะเรียนแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยครับ
ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่วิชาพระพุทธศาสนา หน่วยที่สี่ หน้าที่ชาวพุทธและวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา หน้าที่ของชาวพุทธ หน้าที่ชาวพุทธหมายถึงกิจหรือภาระหน้าที่ที่ชาวพุทธหรือบุคคลผู้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพึงควรกระทำ ประเภทของชาวพุทธแบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม เรียกว่าพุทธบริษัทสี่ ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มนักบวช ได้แก่ กลุ่มภิกษุคือนักบวชชาย กลุ่มภิกษุณีคือนักบวชหญิง สอง กลุ่มชาวบ้าน ได้แก่ อุบาสก คือกลุ่มผู้ชายที่นับถือพระพุทธศาสนา อุบาสิกา คือกลุ่มผู้หญิงที่นับถือพระพุทธศาสนา ความสำคัญของชาวพุทธมีหน้าที่ปกป้องดูแลและเผยแพร่พระพุทธศาสนา หน้าที่ชาวพุทธที่มีต่อ ตนเองและพระพุทธศาสนา หนึ่ง หน้าที่ในการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา จุดหมายของการศึกษาอบรมคือการพัฒนาตนเองในสี่ด้านได้แก่ ด้านร่างกายเป็นการศึกษาเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมที่ต้องปฏิบัติและสิ่งต่างๆรอบตัว ด้านสังคมเป็นการศึกษาเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมในการปรับตัวปรับพฤติกรรมเพื่อให้อยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมได้ ด้านจิตใจ การเตรียมใจของตนให้พร้อมมีความหนักแน่นมั่นคงไม่หวั่นไหวตามกระแสสังคมหรือกิเลส ด้านปัญญาเป็นเป้าหมายสูงสุดในการศึกษาหลักธรรมคำสอนหรือการพัฒนาตนเองตามหลักการพระพุทธศาสนา ปัญญาคือการรู้แจ้งคิดรอบคอบ สอง หน้าที่ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา โดยมีจุดมุ่งหมายคือพัฒนาตนเองสู่การเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม โดยนำหลักเบญจศีลเบญจธรรมมาใช้ชีวิตประจำวันเพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นคนดี สาม ทำนุบำรุงพุทธศาสนาได้แก่สร้างศาลาการเปรียญโบสถ์วิหาร สี่ อุปถัมภ์บำรุงพระภิกษุสามเณรซึ่งเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยฝึกฝนสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน ห้า หน้าที่ในการปกป้องพระพุทธศาสนาคือการปกป้องพระรัตนตรัยได้แก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา หนึ่ง วันมาฆบูชา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม เป็นวันที่พระสงฆ์ที่ไปประกาศศาสนาในที่ต่างๆได้กลับมาเฝ้าพระพุทธเจ้าอย่างพร้อมเพรียง เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต แปลว่าการประชุมพร้อมกันด้วยองค์สี่คือ หนึ่ง เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมพร้อมกันที่เวฬุวันวิหารโดยมิได้นัดหมาย สอง พระภิกษุสงฆ์เหล่านี้ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทานโดยพระพุทธเจ้าเป็นผู้อุปสมบทโดยตรง สาม ภิกษุสงฆ์ที่มาประชุมครั้งนี้เป็นผู้บรรลุอรหันต์แล้วทั้งสิ้น สี่ เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงเสวยมาฆฤกษ์ สอง วิสาขบูชา วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า สาม วันอาสาฬหบูชา วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด เป็นวันที่พระรัตนตรัยขึ้นครบองค์สามคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สี่ วันเข้าพรรษา วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด เป็นวันที่พระสงฆ์ประจำอยู่ที่ใดที่หนึ่งเป็นเวลาสามเดือนในฤดูฝน ห้า วันออกพรรษา วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด วันสิ้นระยะเวลาการจำพรรษา มีการตักบาตรเทโว การปฏิบัติตนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา หนึ่ง ทำบุญตักบาตรในตอนเช้า ตอนบ่ายฟังเทศน์ สอง เวียนเทียนรอบพระอุโบสถ สาม ประดับธงชาติและธงธรรมจักร
เป็นไงล่ะครับนักเรียน นักเรียนคงได้รับความรู้จากการชมคลิปการสอนของครูนะครับ วันนี้ครูไม่มีใบงานหรือการบ้านให้นักเรียนทำนะครับ แต่ครูจะขอสั่งใบงานหรือการบ้านในตอนหน้านะครับ ซึ่งจะเป็นตอนที่ครูจะสอนในเรื่องเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะครับ และสัญญาว่าจะนำรูปแบบการสอนลักษณะนี้มาฝากนักเรียนอยู่เรื่อยๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ